สวัสดีครับ วันนี้พามาชมบรรยากาศที่ฟาร์มครับ พามาดูที่ฟาร์มครับกับลูกๆกำลังโตครับ ไก่สายเลือดพม่าง่อนครับ ดูกันไปครับ เพาะมันมาไม่เยอะครับ แต่เน้นๆกำลังโตเลยครับชุดนี้กำลังโต สักหน่อยก็จะคงจะได้ปล่อยออกมาข้างนอกนะครับชุดนี้ลูกเจี๊ยบลูกเจี๊ยบ ชอบพัฒนาครับ ไม่รู้ว่าจะเก่งไม่เก่ง ชอบพัฒนาชอบเพาะครับ ยังไงก็ฝากติดตามซุ้มฟาร์มด้วยนะครับผม JOE PRASERTSAP ครับเดี๋ยวจะมีอัปเดตให้มา มาให้ดูเรื่อยๆครับ ไก่ ไก่ชน ก็เพาะไว้ที่บ้านครับ ส่วนตัวผมก็อยู่ต่างประเทศเลยครับ อยู่ฮ่องกง สอนมวยอยู่ฮ่องกง ที่บ้านก็ให้แม่ให้น้อง เป็นคนเพาะให้ครับ เราเป็นคนซื้อแม่พันธุ์เข้ามา ซื้อพ่อพันธุ์เข้ามา บางครั้งก็ไปฝากผสมกับพรรคพวก ที่เขาตีชนะ มีความสุขดีครับอยู่กับไก่นี่ ได้มองได้เห็นได้ยินเสียงไก่ก็มีความสุขครับ นี่ก็กำลังโตแล้วนี่ เดือนกว่าแล้ว สองเดือนผมก็ปล่อยออกข้างนอกแล้วครับนี่ สองเดือน ปล่อยหากินตามธรรมชาติยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ ให้ด้วยนะครับ บางครั้งก็จะมีคลิปมวย คลิปสอนมวย บาง บางทีก็จะมีไก่นะครับ เอามาลงให้ดูครับ ผมเป็นคนชอบไก่ครับ <laughs> ชอบไก่ บางครั้งก็จะมีคลิปไก่มาลงให้ดูเรื่อยครับ เพราะที่บ้านนี่ทำฟาร์มไก่ครับ